สามฤดูสวัสดีครับนี่ครับหอนาฬิกาทองคำออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ อยู่ใจกลางเมืองเชียงรายนะครับ ถ้าใครมาพักแถวนี้นะครับใกล้สุดก็คือโรงแรมพางสุขนิรันดร์นะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ข้ามฟากจากสุขนิรันดร์ไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแหล่งร้านอาหารของกินอร่อยของเชียงรายนะครับทั้งร้านเพชรบุรีราชบุรีก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวรสเยี่ยม และอีกมากมายนะครับร้านของฝากก็มีนะครับวันนาของฝากสุจินหมูยอนะครับ เยอะครับเยอะเดี๋ยวเราเดินเราเดินไปดูใกล้ๆนะครับ <coughs> หอนาฬิกาเนี่ยครับ ออกแบบก่อสร้างเกือบสิบปีที่แล้วนะครับใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมดห้าปีเพื่อ สร้างถวายแด่พระบรมราชินีนาถของเรานะครับเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่จำไม่ได้ละปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเอาตามนี้แล้วกันนะครับ ที่เด็ดกว่านั้นคือเวลาค่ำคืนนะครับ จะมีการแสดงแสงสีเสียงประกอบ การบอกโมงยามนะครับจะมีสามรอบนะครับทุ่ม สองทุ่มสามทุ่มนะครับสวยงามตะการตานะครับแถมมีเพลงเชียงรายลำลึก บรรเลงประกอบด้วยนะครับนี่นี่ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นร้านกาแฟยอดดอย ฝั่งขวา จะเป็นยอดดอย Coffee and Tea ไม่รู้เขาแตกแบรนด์กันยังไงนะครับอยู่ตรงมุมนะครับตรงมุมเนี่ยที่ฝรั่งกำลังเดินไปนะครับอันนั้นเป็นคาเฟ่แมวครับมีน้องแมวเหมียวอยู่ข้างในให้จับสวยงาม เลยไปด้านนู้นนะครับจะเป็นร้านเชียงรายลำลึก อีกมุมหนึ่งนะครับใต้พีแอสนะครับจะเป็นร้านกาแฟปางขอนตัวนี้เขาม่านลงแดดมันส่องนะครับ ยังไงก็ตามนะครับใครมาเที่ยวเชียงรายอย่าลืมมาแวะนะครับที่นี่ครับ